ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่มีลูกเล็กหลานตัวเล็กๆอย่าปล่อยเพียงลำพังค่ะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คลิปนี้มาจากผู้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก รายหนึ่งค่ะโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ในคลิปจะเห็นเด็กน้อยนอนอยู่ในคอกเลี้ยงเด็กเพียงลำพังภาพนี้
อืม
สักพักเนี่ยเด็กน้อยพยายามที่จะคลานก่อนที่จะใช้มือไปเกี่ยวเอาปลั๊กไฟที่อยู่ด้านบนคือเขาวางไว้ตรงขอบค่ะ
แต่ว่าสายไฟมันห้อยลงมาไง
ใช่น้องก็เอามือไปจับ
และ เด็กอ่ะก็ซนนะครับเห็นอะไรก็จับอยู่แล้วนี่พอกระชากลงมาหล่นมาทั้งเต้าเลย
อืม ร่วงลงมาทั้งแผงแบบนี้นะคะคือตอนนั้นเนี่ยน้องอยู่คนเดียวซึ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าแม่ของเด็กเนี่ยพอเห็นปั๊บก็รีบเลยรีบคว้าตัวลูกน้อยให้ออกห่างจากปลั๊กแต่ว่าไอ้ภาพเนี้ยเนี่ยค่ะ
นี่ เห็นไหมฮะจังหวะเมื่อกี้
โห พอ
คือลูกไม่โดนดูดแต่แม่เนี่ยแหละโดน
อืม แล้วพอโดนดูดแม่ก็ตกใจด้วยนะคุณผู้ชมคือกระตุกไปครั้งหนึ่งอ่ะก่อนที่จะรีบลากขาลูกน้อยออกห่างจากปลั๊กแล้วก็ดึงสายที่ลูกน้อยเนี่ยนอนทับอยู่ออกมาน่าตกใจทีเดียวนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่ค่ะไปที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีไปพูดคุยกับนางสาวสุนิสาผู้เป็นแม่ได้พาไปจุดเกิดเหตุแล้วก็พบว่าปลั๊กไฟมีการซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นางสาวสุนิสาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอเอาลูกสาวอายุเก้าเดือนนอนเล่นอยู่ส่วนตัวเองไปทำข้าวต้มให้กับลูกแต่ลืมไปว่าได้เสียบปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ไว้พอวิ่งมาดูก็พบว่าลูกนอนเล่นปลั๊กไฟอยู่ก็เลยรีบแย่งปลั๊กออกจากลูก
อืม ครับ อืม
แต่ตัวเองเนี่ยกลับถูกไฟช็อตแทน
เพราะมือเปียก
เพราะ ใช่คือมือเปียกคุณผู้ชม
โอ
แล้วก็เธอก็บอกว่าเคราะห์ดีนะที่ครั้งนี้ไม่ดูดลูกแต่มาดูดเธอแทนทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูภาพปลั๊กหน่อยได้ไหมอะ
้ นี่ โอ
ปลั๊กหลังจากที่มันร่วงตกลงมาแล้วคุณผู้ชมคือมันน่าตกใจอะ
้ คือสภาพมันมันก็เหมือนคือคุณแม่เขาบอกว่ามันก็พังมันไม่ได้สมบูรณ์อยู่ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะแต่ก็ยังใช้ก่อน
ค่ะ เออก็ฝืนใช้ไปอะค่ะพอมันร่วงตกลงมากระแทกปั๊บอะเนี่ยมันกลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคุณแม่ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะกลายเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะไปฟังเสียงค่ะ
แล้วพอ อ่า เนี่ย
ไฟมันพังเลยใช่ไหม
พังเลยค่ะ ดึงลงมาคือมันน็อตมันคือน็อตมันแตกแยกออกจากกันเลยค่ะ แล้วแม่เดินเข้ามาก็เอาน้องออก กิ้งกิ้งน้องออกแล้วแม่ไปจับแป๊บนึงไฟยังดูดแม่เลยแต่ดีไม่ดูดน้องค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มาเตือนภัยคือคลิปคลิปนี้ครับกล้องวงจรปิดภายในบ้านอีกหลังนะนี่คือแม่ลูกอีกคู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แม่ก็เอาลูกเนี่ยย้ายเข้าไปนอนในคอกในเพเพนส่วนแม่ก็ไปปั๊มนมนี่ก็จะมีการแบบเข้าไปนั่นอยู่สักพักนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าฝ้าเพดานถล่มลงมาแบบนี้ครับ ลงมาทั้งแผงเลย แล้วแม่นี่ก็กรีดร้องนะครับหมานี่ก็ตกใจลูกยังร้องออกมาเลยด้วยความตกใจเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าตัวเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ใน ติ๊กต็อก เป็นอุทาหรณ์นะครับพร้อมระบุข้อความว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์เกือบจะขิดแล้วเพราะปลวก คือเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนว่าที่ฝ้ามันถล่มลงมาเพราะว่าปลวกจริงๆหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเกิดคุณแม่ไม่ได้เอาลูกน้อยออกจากพื้นในจุดแรกเนี่ยเห็นไหมฮะไอตัวฝ้าเพดานที่ถล่มลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อาจจะโดนลูกของเธอก็ได้
ค่ะ
แล้วยังเป็นเด็กเล็กอยู่เลยอันตรายมากนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะ
อืม
เช็คให้ดีๆเหมือนกันว่าโครงสร้างบ้านของท่านเป็นอย่างไรมีน้ำรั่วมีอะไรรั่วฝ้าเปียกฝ้าชื้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถล่มลงมาได้เหมือนกันนะครับ
สองเหตุการณ์ที่นำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ จากไฟฟ้าปลั๊กที่พัง รวมทั้งมือที่เปียกด้วย แล้วก็โครงสร้างของบ้านเนี่ยต้องตรวจสอบกันให้ดีนะคะ
อืม